จึงขอความกรุณาทราบไว้ว่าธรรมะบทใดข้อใดที่มันขาดไปแล้วก็ปล่อยไปเสียให้ฟังสิ่งที่จิตแนบอยู่กับใจแล้วนำมาปฏิบัติที่กล่าวมาแล้วนี้เราพูดถึงเรื่องกิเลสกับธรรมเกิดที่ใจของสัตว์ อย่าพากันเข้าใจคิดผิดว่ากิเลสไปอยู่ในมหาสมุทรทะเลหลวง ไปอยู่ในต้นไม้ภูเขา ไปอยู่ในดินฟ้าอากาศไปอยู่กับกองฟืนกองไฟไปอยู่กับโรงน้ำแข็ง ไม่ได้อยู่ณสิ่งเหล่านี้นั่นเป็นสิ่งภายนอกกิเลสที่สร้างความรุ่มร้อนให้สัตว์โลกนั้นเกิดที่ใจความโลภจนลืมเนื้อลืมตัวลืมจนกระทั่งถึงวันตัวของจะตายก็ไม่คำนึงทั้งทั้งที่โลกนี้มีเกิดแล้วต้องตายเสมอหน้ากันหมดเป็นแต่เพียงว่าตายก่อนหรือหลังเท่านั้น